สวัสดีครับ นี่คือนัดบอกต่อช่องที่อยากให้ทุกคนรู้เท่าๆกันนะครับ โดยคลิปนี้นะครับแอดอยู่ที่วงเวียนหลักสี่นะครับ จะมาถ่ายบรรยากาศและเก็บภาพรวมๆให้กับทุกคนนะครับ ที่อยากโดยสารรถไฟฟ้าสายสีชมพูกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าจะเปิดให้บริการให้ประชาชนได้ทดลองนั่งฟรีวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นั่นเอง โดยชาวรามอินทรามีนบุรีแครายเตรียมเฮกันได้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ทดลองนั่งฟรีในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ หากกำหนดนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ โดยเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ทางรฟม.นะครับ ก็ได้ทำการเดินรถเสมือนจริง และซ้อมเสมือนจริงทุกอย่างเลย นั่นก็หมายความว่ากำหนด 18 พฤศจิกายนนี้นะก็น่าจะเป็นกำหนดจริงแล้วล่ะครับทุกคนก็จะได้เฮแล้วก็ได้ใช้กันแล้วนะครับ สายสีชมพูที่เรารอกันมานานมากๆ โดยกำหนดการเปิดให้บริการฟรีกับประชาชนในครั้งนี้นะครับ ก็จะเปิดแบบเต็มรูปแบบครบทุกสถานีเลยนะครับ 30 สถานีเริ่มต้นจากศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ ไปสิ้นสุดที่สถานีปลายทางมีนบุรี โดยสายสีชมพูนะครับ มีระยะทางรวมกว่า 34.5 กิโลเมตรเลยนะครับ และยังเชื่อมต่อรถไฟฟ้าทั้งหมด 4 สายด้วยกันนะครับ โดยเริ่มจากสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีของสายสีชมพูนะครับ จะเชื่อมต่อกับสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อนั่นเองนะครับ และสายที่2นะครับก็คือตรงบริเวณที่แอดยืนอยู่นั่นเองนะครับ ของสายสีแดงที่เชื่อมต่อกับสายสีชมพูตรงสถานีหลักสี่เชื่อมต่อกับโครงการระบบรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตนั่นเอง สำหรับสายที่3นะครับที่แอดยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเชื่อมต่อกับสายสีเขียวของสายสีชมพูตรงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับซึ่งเป็นช่วงต่อระหว่างหมอชิตสะพานใหม่คูคตนั่นเองนะครับและจุดสุดท้ายของสายสีชมพูเชื่อมต่อกับสายสีส้มที่สถานีมีนบุรีหรือตรงแยกร่มเกล้าเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีนั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับอัตราค่าโดยสารของรถไฟฟ้า2เส้นทางนะครับหรือ2สายชานเมืองนั่นก็คือสายสีแดงและสายสีม่วงนะครับใช้บริการ20บาทตลอดสายนะครับโดยไม่มีกำหนดระยะเวลาในตอนนี้นะครับส่วนครั้งหน้านะครับหรือว่าในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะแอดจะหาข้อมูลแล้วก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้แอดด้วยนะ จุดนี้นะครับที่แอดยืนอยู่ก็คือสะพานเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีหลักสี่กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีหลักสี่ตรงส่วนตัดถนนวิภาวดีและถนนแจ้งวัฒนะนะครับใครใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงและอยากจะเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็ลงที่สถานีหลักสี่แล้วก็ใช้สกายวอล์กเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ และในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ สายสีชมพูนะครับ ก็จะมีส่วนต่อขยายเพิ่มอีก2สถานีที่จะเข้าไปในเมืองทองธานีนั่นเองนะ เชื่อมต่อกันตรงสถานีศรีรัตน์นะครับ จุดเริ่มต้นสถานีแรกนะ แล้วก็สถานีที่2คือสถานีชื่อ Impact Challenger สถานีสุดท้ายสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ สำหรับกำหนดการเปิดส่วนต่อขยายเชื่อมต่อเข้าเมืองทองนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณปลายปี 68 นะครับ เราถึงจะได้ใช้บริการกันนะ อีกไม่นานแล้วนะครับ ปัญหารถติดที่เจอสะสมมานานนะสำหรับคนเดินทางทำงานในกรุงเทพอย่างเราๆนะครับ ก็จะมีรถไฟฟ้าให้บริการอย่างเต็มรูปแบบกันแล้วนะ หากใครไปทำงานสายทุกวันอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้ใช้บริการรถไฟฟ้า คราวนี้ก็จะไปทำงานทันเวลากันแล้วนะทุกคน โดยอัตราค่าโดยสารของสายสีชมพูนะครับ แอดขอแจ้งอัตราเริ่มต้นอยู่ที่ 15 บาท ปลายทางสูงสุดอยู่ที่ 45 บาทตลอดสายนะครับ และหากเพื่อนๆที่โดยสารรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ อยากจะเดินทางต่อไปที่สายสีเขียวอ่อน แล้วก็สายสีเหลือง สามารถซื้อตั๋วโดยสารครั้งเดียวได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้บัตรเดียวกันได้เลยครับ คลิปนี้นะครับแอดก็ต้องขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครั้งต่อไปแอดจะพาไปอัปเดตอะไรที่ไหนกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดและให้กำลังใจแอดด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ